วันเนี้ย institution เข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาหา Bitcoin หรือ Crypto แบบที่จะเก็งกำไรอีกแล้ว แล้ววันเนี้ยผมว่าเขาจงใจจะยึดตลาดนี้ แล้วก็ใช้ตลาดเนี้ยในการ monetize เพื่อเพิ่มรายได้ ขายของขายทุกอย่างออกไปทั่วโลก จริงถ้าไปถาม Bitcoiner จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ชอบ อี ที เอฟ จากเขามองว่า Bitcoin หรือ Cryptocurrency เนี่ยตอนนี้ทุกอย่าง regulation support หมดแล้ว เขาจะต้องเข้ามาเพื่อยึด playground นี้ให้ได้ การที่จะยึด playground นี้ให้ได้ต้องมี สอง อย่างฮะหนึ่งคือมีเงินกับ สอง คือมี Bitcoin แล้วมี Crypto มีเงินเนี่ยเขามีอยู่แล้ว ตอนนี้เขาขาดแค่มีคริปโตให้เยอะที่สุดฮะ ตอนนี้ BlackRock มีคริปโตเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามาแล้วเขามีทั้งเงินและมีทั้งของเยอะที่สุดเนี่ยเท่ากับเขายึด playground แล้วนะฮะ พอเขายึด playground แล้วทีเนี้ยเขาจะ influence Bitcoin influence Crypto ได้มาก ๆ
Follow the money.
แล้วราคาที่อาจารย์เอ็มมองว่ามันจะสะท้อนนะคะ ภาพที่ควรจะเป็นนะคะ มันควรที่จะเป็นราคาระดับไหนนะคะ การกลับขึ้นมาตอนนี้เนี่ยก็ เก้าหมื่นสามพัน แล้วนะคะ ในการฟื้นรอบนี้นะคะ อาจารย์หวังว่ามันจะกลับไปที่ไฮเดิมไหม หรือว่าโอกาสในการขึ้นไปไกลๆนะคะ แบบที่จังหวะที่บูรันแบบเต็มร่างนะคะ ตอนเป็นกระทิงร่างทองที่คุณทรัมป์มาช่วงใหม่ๆเนี่ย ก็มีเป้าหมายที่สูงมากนะคะ บางที่มองกันหลายแสน บางที่มองกัน ห้าแสนนะคะ ก้าวสุดๆ อย่างคุณเคที่วูดนะคะ ให้เต็มที่ไปเลยนะคะ ระดับหลักล้าน
ล้าน ล้านล้านดอล
อาจารย์มองยังไง ราคาที่น่าจะสมเหตุสมผล
คือคือเอางี้ก่อนผมออกตัวก่อนว่าไม่ใช่คำแนะนำเนาะเป็นมุมมองส่วนตัว คือคือผมมองว่าทุกอย่างมัน base บน scenario เนาะเพราะฉะนั้นต้องต้องต้องเอาต้องเอาปัจจัยที่เรียกว่า assumption ขึ้นมาก่อน assumption แรก คือสหรัฐเละอ่า recession กลับมาอ่าเกิด stagflation ผมเชื่อว่าภาพเนี้ย altcoin ไม่ต้องพูดถึง ผมว่า altcoin คือเจอกันใหม่ในอีกหลายปีเลยค่อยว่ากัน คือคือเละแน่นอน พังทลายแน่นอน Bitcoin เพราะ altcoin ถูกมองเป็น speculative asset ฮะ altcoin ไม่เคยถูกมองเป็น store of value Bitcoin ผมเชื่อว่าช่วงแรกจะลงหนัก แต่หลังจากนั้นน่ะ มันจะมีภาพที่คนทิ้งดอลลาร์ ซึ่งอันเนี้ยภาพเนี้ยเราเคยมีคนพูดกันมาหลายปีมากแล้วแหละเนาะตัวไอ้ world reset นู่นนี่นั่นเราเคย แต่ผมยังมองว่ามันยัง too มันยังฟัง speculative เออมันยังฟัง conspiracy ไปหน่อยสำหรับผมนะวันนี้ แต่ถามว่ามีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้ คนทิ้งดอลลาร์ผมเชื่อว่าวันเนี้ยหลาย ๆ คนน่ะแม้กระทั่งบุคคลธรรมดา เริ่มคิดแล้วแหละว่าจริง ๆ แล้วดอลลาร์เนี่ยมันมัน safe แค่ไหน ในการใช้เป็นเป็นสินทรัพย์ในการ back เนาะแต่ถ้าเกิดจะไปทองคำหมด เฮ้ย มันก็ยังมีอีกตัวที่ alternative แค่มีประเทศสัก หนึ่ง สอง สาม ประเทศเนี่ย ที่แบ่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์มาลงเป็นบิตคอยน์เนี่ย ด้วยด้วย market cap แล้วด้วย float ที่มันมีอยู่ทุกวันเนี่ยครับ ราคามันไม่รู้จะไปไหนแล้ว เพราะว่าเอ่อ float ของ Bitcoin เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดผมดูล่าสุดเนี่ย มันมีอยู่อยู่ float อยู่ใน exchange จริงๆเนี่ย ประมาณแค่ สิบ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันจะมีการซื้อจริงๆนะฮะ คือถ้าถ้า volume มันเข้าเนี่ย มันมีโอกาสที่ supply มันไม่พอ เงินที่จะมีอ่ะคือ Bitcoin ที่จะขายอ่ะมันไม่พอ แล้วทำให้ทำให้หลาย
ค่ะ
ๆ คนถึงมองว่าทำไมมันถึงอาจจะไปเป็นล้านดอลได้
ค่ะ
แล้วผมมองว่าจริง ๆอะฮะถามว่าหลักแสนดอล high เดิมอะผมว่าเอ่อส่วนตัวผมมองว่ามัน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 ไม่ได้ไกลเลย เพราะว่าเราขึ้นมา สองหมื่น สองหมื่น ดอลก็ในแว็บเดียว เพราะฉะนั้นมันมันมันไม่ได้ไกลเลย ถ้าเกิดตลาด comeback กลับมา speculative asset comeback กลับมา ถ้าเกิดอีก scenario หนึ่งคือตลาดกลับมาดี ตลาดหุ้นกลับมาดี ทุกอย่างกลับมาดี อันนี้ผมว่า Bitcoin ก็ไม่ได้แย่ เราแค่อาจจะไม่ได้เห็นภาพของการย้ายจากเงินดอลลาร์มาเป็น Bitcoin ในการ reserve เร็วขนาดนั้น เพียงแต่ว่าเราจะเห็นภาพของการมอง Bitcoin เป็น speculative asset มากขึ้น แล้วเงินก็จะไหล inject เข้ามา ซึ่งแน่นอนด้วย sizing ของคริปโตวันนี้ฮะอย่างที่ผมบอกมันคือโอกาส เพราะว่า sizing ของคริปโตวันนี้มันเล็ก แล้วมันเล็กเกินกว่าที่สถาบันทางการเงินจะเข้าได้ เพราะฉะนั้นเวลาเขาเข้าแต่ละครั้งอะฮะมัน impact กับราคาค่อนข้างมาก อย่าลืมนะครับ ออก อี ที เอฟ ครั้งแรกเมื่อต้นปีเนี่ยเอ่อตอนตอนตอนมกราเนี่ย Bitcoin เพิ่ง สี่หมื่น เท่านั้นเองนะฮะ ผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ มันอยู่แถวๆนั้นแหละ สี่หมื่น ปีปีที่แล้วนะ ไม่ใช่ปีนี้ปีที่แล้ว คือสี่ สี่หมื่น สามสี่ห้าหมื่นเท่านั้นเอง วันนี้เรา เก้าหมื่น เราบอกว่า Bitcoin ลงหนัก เจ็ดหมื่น เราบอกว่า Bitcoin ลงหนัก แล้ว <laughs> นึกออกไหมฮะเพราะฉะนั้นผมยังว่ามันยังมี room ในการ สอง เอ็กซ์ อ่ะ มันเด้งมา สอง เอ็กซ์ แบบเฉยๆเลย เพราะสำหรับผมผมมองว่ามันยังมี room อีก อีก อีกมากอะครับ แล้ว แล้ว แล้ววันนี้มันไม่ได้มีปัจจัยลบที่จะกดราคาแล้ว ผมว่า high เดิมไม่ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว เอ่อ แสนสองแสนเป็นไปได้ ไม่ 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 ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องยาก อืม เพราะว่าวันนี้ผมเคยพูดมาตลอด สอง ปี ซึ่งคนก็หลายๆคนก็เดาเหมือนกัน ผมบอกว่าวันนี้ institution เข้ามาเนี่ย เขาไม่ได้เข้ามาหา Bitcoin หลายๆ institution นะครับ เขาไม่ได้เข้ามาหา Bitcoin หรือ Crypto แบบที่จะเก็งกำไรอีกแล้ว มันมีกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาแบบเก็งกำไร ซึ่งพอเขาออกไปเนี่ย มันเลยทำให้ Bitcoin จากแสนเหลือ เจ็ดหมื่น กว่า กลับมาที่ เก้าหมื่น กลุ่มนี้คือกลุ่มเก็งกำไร แต่มันไม่ได้กลับไป สี่หมื่น นะฮะ แปลว่ามันมีกลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เราเห็นที่เข้ามาตลอดเนี่ย เขาเข้ามา Bitcoin แล้วคริปโตเนี่ย แล้วเขามอง Bitcoin แล้วคริปโตเป็น playground ใหม่ ผมอยากให้ใช้คำว่า playground ใหม่ คือสนามเด็กเล่นของเขา เพราะอะไร เขาเข้ามาเขาจะเขามองว่า Bitcoin หรือ Cryptocurrency เนี่ย ตอนนี้ทุกอย่าง regulation support หมดแล้ว เขาจะต้องเข้ามาเพื่อยึด playground นี้ให้ได้ การที่จะยึด playground นี้ให้ได้ ต้องมี สอง อย่างฮะ หนึ่งคือมีเงินกับ สอง คือมี Bitcoin แล้วมี Crypto มีเงินเนี่ยเขามีอยู่แล้ว ตอนนี้เขาขาดแค่มีคริปโตให้เยอะที่สุดฮะ ตอนนี้ BlackRock มีคริปโตเยอะมาก เพราะฉะนั้นถ้าเขาเข้ามาแล้วเขามีทั้งเงินและมีทั้งของเยอะที่สุดเนี่ย เท่ากับเขายึด playground แล้วนะฮะ พอเขายึด playground แล้วทีเนี้ยเขาจะ influence Bitcoin influence Crypto ได้มากๆ เพราะเขามองว่ามันคือตลาดที่ยังเล็กแล้วเขาเข้ามาแล้วเขายึดได้ แล้ววันเนี้ยผมว่าเขาจงใจจะยึดตลาดนี้ แล้วก็ใช้ตลาดเนี้ยในการ monetize เพื่อเพิ่มรายได้ ขายของขายทุกอย่างออกไปทั่วโลก
อืม
มากมากขึ้นกว่าเดิมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าไปถาม Bitcoiner จริงๆเนี่ยเขาไม่ได้ชอบ อี ที เอฟ
ค่ะ
อืม เพราะมันคือการเปิดให้ให้สถาบันใหญ่ๆเข้ามายึด เอ่อ playground ทางฝั่งทางฝั่ง cryptocurrency ครับ
ค่ะ แต่คือถ้าสถาบันใหญ่เขามี strategy แบบนี้นะคะ คือโอเค ด้านหนึ่งเขาอาจจะมีความพยายามในการที่จะเอ่อ control หรือเขาอาจจะสามารถ manipulate ตลาดได้นะคะ แต่ว่าคือในแง่ของกับราคาเนี่ย มันก็เป็นบวกใช่ไหมคะอาจารย์
หมายถึงว่า หมายถึงว่าปัจหมายถึงว่า impact จากเขากับราคาใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่คือถ้าเขาเข้ามา
แน่นอนฮะ ก็คือ
เข้ามามีเอ่อเข้ามาเป็นผู้เล่นในในตลาดนี้เนี่ยเอ่อ
ผมอยาก
impact มัน impact ด้านบวกหรือด้านลบ
ผมอยากให้ให้ impact ในเชิง philosophy นะฮะ impact impact ในเชิงปรัชญาเนี่ยมันเป็นภาพลบ แต่เราไม่แคร์ในเชิงปรัชญา
อืม
ผมไม่ได้เป็น Bitcoiner เพราะฉะนั้นผมไม่แคร์ในเชิงปรัชญา ผมแคร์ในเชิงในเชิง
ค่ะ
fund flow และกำไรและรายได้เนาะเพราะฉะนั้นการที่เขายังเข้ามาเนี่ยผมให้ให้ให้คุณได้นึกภาพอย่างนี้คุณได้เป็น BlackRock หรือเป็นใครก็แล้วแต่ที่เป็น Wall Street เจ้าใหญ่ แล้วมองว่าเฮ้ยไอ้ตลาดนี้มันโตว่ะแล้วเอามันไม่ลงแล้ว วันเนี้ยเราจะเอาหุ้นทั้งหมดเนี่ยไป tokenize บนนี้ แล้วเราจะยึดตลาดนี้ดีกว่า สิ่งแรกที่คุณกีตาร์ทำจะทำคืออะไรครับ มันคงไม่ใช่การไป tokenize อะสิ่งแรกที่คุณกีตาร์จะทำคือไปซื้อเหรียญก่อน
อืม
เพราะอะไร เพราะทั้งหมดที่คุณกีตาร์กำลังจะทำเนี่ย แล้วจะ bring เข้ามาใน space เนี่ย มันจะพาให้ทั้ง space เนี่ย growth แล้วแน่นอนเขาเรียกถ้าเป็นภาษา finance เขาเรียกว่า price impact คือ price เนี่ยมัน impact จากที่ตัวเราเข้ามา เพราะถ้า BlackRock ประกาศว่าผมยกตัวอย่างนะฮะ BlackRock ประกาศว่าวันนี้คุณซื้อหุ้นได้แล้วสอง หนึ่งร้อยตัว หรือ ห้าร้อย ตัว เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สามารถซื้อได้บน Ethereum คุณแค่ connect wallet เราซื้อเลย ราคาเหรียญ Ethereum พุ่งไปเลยครับ คือคือผมก็เลยบอกว่าเขามองเห็นภาพนี้ตั้งแต่ต้นเขาเป็นคนการเงิน เพราะสิ่งแรกที่ต้องทำถ้าเกิดเขาทำอย่างเงี้ยเขาซื้อ
อืม
Bitcoin ก่อน เขาซื้อคริปโตต่างๆก่อน เพื่ออะไรเพื่อที่ว่ายึดยึดหัวหาด control ให้ได้ control ราคาได้ แล้วเพื่อที่จะขายในอนาคต พยายามถือ asset หลังจากนั้นพาทุกอย่างเข้ามา พาพาอ่า growth ของฝั่ง cryptocurrency เข้ามา พา tokenization เข้ามา พาหุ้นพาทุกอย่างที่เป็นกองทุนตอนนี้ BlackRock พากองทุนเข้ามาแล้ว แล้วพอทีนี้ฮะพอมัน growth เนี่ยราคาของสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยมันก็จะยิ่งโตขึ้นไปอีก แล้วอย่าลืมนะครับเอ่อพวกคนอย่าง BlackRock หรือคนอย่างกลุ่มกลุ่มพวกกลุ่มเนี่ยฮะเขาถือหุ้นอยู่เกือบเกือบทุกๆ บริษัทที่เป็นบริษัทใหญ่ๆในอเมริกา เพราะฉะนั้นเขามี influence ในการที่จะดึงบริษัทเหล่านี้ฮะเข้ามาจอยในการถือ Bitcoin ในการถือ Ethereum ในการถือ asset ต่างๆ เพราะฉะนั้นผมว่าอ่ามันมันยังมีแรง behind the scene ที่จะดึงเงินจาก institution นะฮะไหลกลับเข้ามาในใน cryptocurrency diversify เข้ามาแค่บริษัทละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ก็เยอะมากๆแล้วครับ
ค่ะโหเป็นภาพอนาคตที่น่าสนใจมากๆนะคะ หลายๆคนก็รอติดตามสิ่งที่อาจารย์เอ็มได้เล่าให้เราฟังนะคะ strategy ใหญ่ของสถาบันระดับโลก ท้ายที่สุดนะคะ คือถ้าเราเห็นภาพที่ค่อนข้างจะเป็นบวกกับ Bitcoin ในหลายๆมิติ แล้วก็ตลาดคริปโตเคอเรนซีด้วยนะคะ ปัจจัยลบไม่ค่อยมี โอเค คือถ้ามีความเสี่ยงเรื่องของ recession stagflation นะคะ ตลาด crash เนี่ยมันอาจจะถูกขายในฐานะที่เป็น risky asset แต่ว่าปัจจัยภาพรวมยาวๆเนี่ยมันยังประคองตลาดนี้อยู่มากนะคะ หลักคิดหรือว่าวิธีนะคะ mindset ในการลงทุนนะคะ ต้องย้ำนะคะ ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน อันนี้ถามจากมุมมองที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของอาจารย์เอ็มนะคะ จังหวะนี้อาจารย์ action ยังไงกับตลาด ควรจะ action ยังไงกับตลาด
ผมว่าอยู่ในตลาดนี้มานานนะครับ ถ้าเล่นสั้นขึ้นให้ขายลงให้ซื้อ <laughs> อันนี้คือคือสภาพปกติเลย ขึ้นแล้วขายเถอะเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็ลงอีก
ค่ะ
ถ้าถ้าถ้ามันลงก็ซื้อเถอะเดี๋ยวมันก็ขึ้น คือคือคือไอ้ไอ้ลงแล้วซื้อเนี่ยโอเคอาจจะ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 ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าขึ้นแล้วขายเนี่ยขายเถอะถ้าเล่นสั้น ถ้าถ้ามันขึ้นแบบเมื่อวานแล้วมันขึ้นมาวันนี้แล้วรู้สึกแบบกระปรี้กระเปร่าขายเถอะแปลว่าเราเล่นสั้นแล้วแหละ แต่ถ้าเราเล่นยาว เล่นยาวไม่ได้แปลว่าลงทุนอย่างเกงกำไรยาวก็ได้นะถ้าเราเล่นยาวเนี่ย ผมอยากให้เรามองไปข้างหน้า แล้วมองไปในสิ่งที่คนยังไม่เห็นมากกว่า อย่างที่นี้ผมพูดเนี่ยว่าถ้า institution ต่างๆมันเข้ามาเนี่ย แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ปัจจัยลบกำลังมีอะไรอยู่ ตอนนี้ Bitcoin เอ่อที่ regulation ต่างๆ ที่มันกำลัง approve อยู่ตอนเนี้ยหลังบ้านที่เขากำลังปลดล็อกทั้งหมดเนี่ย ถ้ามันออกมาแล้วจะเป็นยังไง เออ แล้วถ้าเกิด ยู เอส จะเป็นอย่าง ซึ่งทั้งหมดที่ผมมองเนี่ย มันยังเป็นปัจจัยบวกต่อ Bitcoin เอ็ม ทู ที่มันจะมี lag time อยู่ เจ็ดสิบแปด วัน มันจะเป็นยังไง คือถ้าเรามองแบบเนี้ย ผมอยากให้เรามองไปข้างหน้าฮะ แล้วมอง แล้วมอง price fluctuation ในช่วงสั้นๆเนี่ย ช่วงอย่างช่วงเนี่ย ที่ลงมา เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เนี่ย มันลงมาช่วงสั้นๆ เดือนเดียวเอง ผมมองว่าจริงๆ มันเป็น มันเป็นโอกาสมากกว่า เพราะฉะนั้นสำหรับผมถามว่าผมทำยังไง เอ่อ ผมมอง ผมยังมองยาวอย่างที่ผมบอก มองยาวยังเป็นการ ยังเป็นการซื้อ ยังเป็นการเข้า เพียงแต่ว่ามันเป็นการเข้าแบบผมยอม protect ความเสี่ยง ยอมเสียสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ protect ความเสี่ยง เพราะฉะนั้นผมจะพูดได้เลยว่าผมเข้าวันนี้ draw down ของผมไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อให้ Bitcoin จะลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในอาทิตย์หน้า draw down ผมก็ไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะผมซื้อประกันไว้ แต่ถ้ามันขึ้นเราก็เกาะไปกับมันด้วย ผมว่า strategy วันนี้มันควรจะเป็นแบบนี้แล้วแหละ เพราะมันไม่ใช่ bull run แบบ แบบชัดเจนเนาะ มันคือการเข้าไปซื้อเพื่อ เพื่อหาโอกาสที่มัน มัน มัน growth แรงๆ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการปิดความเสี่ยงไว้ด้วย ก็สรุปก็คือเข้า ยังเข้าอยู่ครับ โดยส่วนตัวไม่ใช่คำการแนะนำการลงทุนนะฮะ สำหรับโดยส่วนตัวยังเข้าอยู่เพียงแต่ว่า protect ความเสี่ยงด้วยการซื้อประกัน แล้วก็ยอมเสียน้อยดีกว่าเพื่อแลกกับความสบายใจครับ
Follow the money.